สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆเข้าสู่การอัปเดตนะครับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับช่วงเวลาดีๆของพวกเราเช่นเดิมครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมแล้วก็มาช็อปกันที่หน้าร้านนะคะ ของวันนี้จะมีอะไรบ้างก่อนอื่น พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Subscribe ไว้ได้เลยครับ ทุกชิ้นเป็นงานเก่างานมือสองงานโบราณที่ต้นกับนิกคัดสรรคุณภาพแล้วก็ตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานได้ทันที พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันดีกว่าครับ ตามต้นมาเลยครับ แหวนดอกไม้อเมทิสเรือนทองงานเก่า ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.55 กรัม ประดับด้วยอเมทิสพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับด้วยเพชรกุหลาบจำนวน 2 เม็ดรวม 2 ตังหน้ากว้างนะครับ 1.5 คูณ 1.8 เซนติเมตร ขนาดแหวน 50 ราคาขาย 7,590 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ พี่ๆโฟกัสไปที่สีสันนะครับ อันมีเสน่ห์แล้วก็อ่อนหวานของอเมทิสกันก่อนเลย อเมทิสเขาจะเป็นอัญมณีนะครับที่ช่วยเสริมในด้านต่างๆเนี่ยมากมายหนึ่งเลยนะครับ มีความเชื่อว่าช่วยให้เราพบกับรักแท้แล้วก็ช่วยให้สิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ชิ้นงานนะครับมาในสภาพที่ดีอยู่บนเรือนทองแบบก้านทองหนาไม่บางเลย แล้วก็ตัวอเมทิสเนี่ยเขาเจียระไนสีสันสวยแล้วก็ดูอ่อนหวานมากๆ ดูขนาดอันนี้ใส่เทียบกับนิ้วก้อยนะครับของต้นก็ยังเห็นชัด แล้วก็ไม่เกี่ยวเสื้อผ้าแน่นอนสำหรับแหวนทรงนี้ ใส่ยังไงก็สวยราคาเบาบาง CF มาได้เลยครับ จี้เพชรงานเก่าประดับด้วยมรกตนะครับ ตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม 4.77 กรัมประดับด้านบนนะฮะด้วยมรกตแล้วก็ประดับเพชรกุหลาบจำนวน 48 เม็ดรวม 48 ตังหน้ากว้างนะฮะอยู่ที่ 1.8 คูณ 3.6 เซนติเมตรราคาขายเพียง 3,990 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารักแล้วก็เป็นงานเก่าที่ ราคาดีราคาแบบเบาบางนะครับ แล้วก็เจือจางมากๆเลยสำหรับราคานะครับ ชิ้นงานเนี่ยอย่างที่พี่ๆเห็นฮะเขาจะเป็นเรือนปาหะแบบงานเก่า มีการฉลุลายแล้วก็จะประดับด้วยเพชรกุหลาบเม็ดเล็กๆ ตัวเพชรกุหลาบเขาก็จะเล่นไฟแบบเพชรเหลี่ยมเก่านะครับ ชิ้นงานเนี่ยเทียบกับต้นก็คือเป็นจี้ที่ใช้งานกำลังดีใส่ได้ในชีวิตประจำวันสำหรับจี้เพชรชิ้นนี้นะถ้าพี่ๆนะครับเป็นคองานเก่ากด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานแหวนพุ่มดอกไม้เพชรประดับยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะดิบงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม 5.53 กรัม ด้านบนจะประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะดิบ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรกุหลาบจำนวน 36 เม็ด รวม 48 ตัง หน้ากว้างแหวน 1.3 คูณ 1.9 เซนติเมตร ขนาดแหวน 52 ราคาขาย 14,500 บาท ชิ้นงานสวยแล้วก็ดูวินเทจมากๆเลยสำหรับแหวนทรงนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือนเป็นเรือนพุ่มดอกไม้นะครับ แล้วก็กลีบดอกไม้เนี่ยจะประดับด้วยเพชร ตัวเพชรกุหลาบที่ประดับเล่นไฟนะครับ แบบเพชรเหลี่ยมเก่าเล่นไฟดี แล้วก็ตัวก้านแหวนตัวเรือนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของการชูขึ้นมาเล็กน้อย ตัวการชูเนี่ยก็คือชูพลอยทั้ง 3 เม็ด เป็นบุษราคัมดิบ สีของบุษราคัมเฉดนี้เลยนะครับ บุษราคัมดิบก็คือเป็นอัญมณีที่น่าสะสม สวยในแบบฉบับของเขา สวยแบบดั้งเดิมนะครับ ไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆ ชิ้นนี้ใส่ยังไงก็ดูวินเทจ ใส่แล้วคลาสสิกแน่นอนครับ เทียบกับนิ้วต้น นะฮะ เห็นไหมครับ ใส่กับนิ้วก้อยก็ยังเห็นชัด แหวนแบบนี้ดูดีแล้วก็ดูคลาสสิกตลอดกาล ใส่แล้วไม่เหมือนใครแน่นอน และยิ่งได้บุษราคัมดิบด้วย บอกเลยนะครับว่า CF กันเข้ามาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานสร้อยคอลูกปัดทวาราวดีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 33.70 กรัม ประดับด้วยลูกปัดทวาราวดีหลากสีหลากชนิดนะครับ แล้วก็สีสันของเขาเนี่ยเรียงได้อย่างลงตัวมากๆ ความยาวสร้อยอยู่ที่ 25.5 นิ้ว สวมหัวได้สบายๆเลย ราคาขาย 35,500 บาท งานสวยสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ พี่ๆดูที่ตัวเม็ดลูกปัดทวา ลูกปัดทวาเนี่ยเขาจะชิ้นเนี้ยมันจะออกแนวสีออกจะแนวแบบพาสเทลนิดๆ ก็คือสีจะแบบนุ่มๆละมุนนะครับ แล้วก็โดดเด่นโดยการนำมาจัดเรียงแบบมีศิลปะนะครับ ใช้ลูกปัดหลากขนาดแล้วก็มาจับคู่เรียงกัน สวยงามตัวฝากระเป๋าที่เกาะก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่ร่อนไม่แตกนะครับ แต่แนวเด้งขึ้นมาก่อนอื่นเลยคือจะเด้งขึ้นมาทำไมนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นแบบที่ว่าสวมหัวให้พี่ๆดูนะครับว่าต้นสวมได้แบบนี้เลยเห็นไหมครับ ความยาวเนี่ยก็กำลังสวย อันนี้ถอดให้พี่ๆดูว่าสวมหัวได้จริงนะครับ สวยงาม CF มาได้เลยครับ มากันที่งานต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 1.93 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 2 เม็ด รวม 48 ตังหรือตกเม็ดละประมาณ 24 ตังนะครับ หน้ากว้างของต่างหูอยู่ที่ 0.5 เซนติเมตร ราคาขาย 22,500 บาท เป็นชิ้นงานที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลย ใส่ติดหูได้เลยสำหรับต่างหูเพชรเม็ดเดี่ยวนะครับ เพชรทั้ง 2 เม็ดเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยนะครับ ตัวข้างในเนี่ยเขาก็จะมีตำหนินะครับเป็นจุดตามธรรมชาติเนี่ยบ้าง แต่โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยก็คือไฟดี แล้วก็ตัวกระเปาะตัวเตยที่เกาะเพชรอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เม็ดละ 24 ตังเนี่ยก็ไม่เล็กนะครับ เป็นขนาดที่ใช้ทำงานได้ดูเรียบร้อยแล้วก็ราคาดีอีกด้วย อันนี้ เป็นขนาดที่พี่ๆเห็นเลย ใส่ติดหูก็จะได้ขนาดประมาณนี้ CF มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนงานเก่านะครับ จะเป็นแหวนทับทิมสยามประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม 4.04 กรัม ประดับด้วยทับทิมสยามแล้วก็เพชรกุหลาบจำนวน 8 เม็ดรวม 16 ตังหน้ากว้างแหวน 0.9 คูณ 1.8 เซนติเมตร ขนาดแหวน 54 ราคาขายนะครับ 8,950 บาท งานสวยสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับแหวนทับทิมสยามวงนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นงานเก่า มีการฉลุลาย ด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ ดีไซน์แบบเรียบๆ เป็นแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้นะฮะ แล้วก็ เหมาะมากๆกับพี่ๆที่สะสมงานพลอย โดยเฉพาะงานทับทิมสยาม มีพี่ๆหลายท่านให้ต้นหาแหวนทับทิมสยามวงเล็กๆนะครับ ราคาเบาๆ ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันก็ต้องวงนี้เลยเห็นไหมครับ เขาจะนำทับทิมสยามมาจัดเรียงเป็นแถวแล้วก็ด้านข้างเนี่ยประดับด้วยเพชรกุหลาบน่ารักมุมิมากเลยนะครับสำหรับแหวนแบบนี้ เห็นไหมครับ ใส่กับนิ้วก้อย ก็ไม่เล็กนะครับ เป็นขนาดที่กำลังดีใส่เห็นชัด เนี่ยฮะ ใส่กับนิ้วก้อยของต้นเนี่ยเทียบให้พี่ๆดูเลยว่า ไม่ได้เล็กแบบจมหายกลืนไปกับนิ้วเลยนะครับ ก็คือขนาดกำลังดีนั่นเอง CF มานะครับ มากันที่งานต่างหูทับทิมพม่าตุ้งติ้งประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะ น้ำหนักรวม 2.53 กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าสีชมพูหวานฉ่ำเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสร จำนวน 2 เม็ด รวม 4 ตัง ความยาวตั้งแต่ห่วงเกี่ยวด้านบนจนถึงตุ้งติ้งล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.7 เซนติเมตร ราคาขาย 5,590 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานน่ารัก เป็นต่างหูคู่เล็กๆเบาๆนะครับ ไว้ใส่ในวันที่เราต้องการความสบายๆ และเสริมให้เราดูน่ารักนะครับ ก็ต้องหยิบต่างหูคู่นี้มาใช้งานได้เลย ตัวชิ้นงานเนี่ยก็คือจะทำแบบเรียบๆ ขนาดของเขาก็ประมาณนี้เวลาใส่เห็นไหมครับ กำลังดีน่ารักอย่างมากมาย CF มานะครับ มาต่อกันที่งานสร้อยข้อมือเขียวส่องนะครับบนเรือนทองลายดอกไม้ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าที่สวยงามแล้วก็อยู่ในสภาพที่ดีอยากให้พี่ๆนะครับที่กำลังมองหาซื้อเขียวส่องเนี่ยรีบกด CF เข้ามาได้เลยตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 10.39 กรัมประดับด้วยเขียวส่องจันทร์นะครับพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนหน้ากว้างสร้อยเนี่ยอยู่ที่ 0.7 เซนติเมตรความยาว 17.5 เซนติเมตรราคาขาย 24,900 บาทงานสวยสมบูรณ์แล้วก็ทองนะครับอยู่ในสภาพที่ดีมากๆพี่ๆดูที่ตัวชิ้นงานนะครับดูที่ลายของเขา ตัวเขียวส่องเนี่ยสีของเขาเฉดสีเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะ จับด้วยขอบทองโดยที่ตัวทองลวดลายของเขาจะทำเป็นลายดอกไม้ขนาดใส่เทียบกับข้อมือต้นก็ประมาณนี้นะครับไม่เล็กเป็นขนาดที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เนี่ยครับใส่ติดกับข้อมือต้นเป็นประมาณนี้เลย มีพี่ๆหลายท่านนะครับชอบงานเขียวส่องแล้วก็ ชอบสร้อยข้อมือพลอยที่ว่าใช้งานได้จริง CF เข้ามารัวๆได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ชิ้นงานนี้นะครับจะเป็นเข็มกลัดไก่เพชรงานเก่าอันนี้บอกเลยว่า น่าสะสมน่ามีไว้ใช้แล้วก็เป็นงานเก่าที่มีคุณค่ามีฝีมือจริงๆตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 10.04 กรัมประดับนะฮะด้วยทับทิมพม่าทับทิมสยามแล้วก็มรกตโคลอมเบียนอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรอีก109 เม็ดรวม 1.98 กะรัตนะครับหน้ากว้างเนี่ยของ ตัวไก่นะครับอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.2 เซนติเมตรราคาขาย 58,500 บาท งานดีนะครับแล้วก็เป็นเข็มกลัดงานเก่าที่ เหมือนไก่จริงเลยพี่ๆดูฝีมือของเขา ด้านหลังนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีตัวล็อกเข็มกลัดก็จะเป็นแบบเดือยหมุนนะครับสลักแบบนี้แน่นหนาแข็งแรงแล้วก็ ด้านหน้าอย่างที่ต้นอธิบายไว้เลยว่าความละเอียดฝีมือของเขาเนี่ยยืนหนึ่งจริงๆเลยสำหรับไก่เพชรชิ้นนี้ประดับด้วยอัญมณีที่มีค่าทับทิมพม่าทับทิมสยามมรกตโคลัมเบีย ไล่เฉดสีสีสันแบบนี้ต้องใช้ คนที่มีเขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีหัวทางด้านศิลปะนะครับไม่ใช่แบบหยิบขึ้นมาแล้วก็ฝังเพชรฝังพลอยแบบจัดเรียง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 เงี้ยคือมันต้องแบบ create ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขนาดเวลาเรากลัดกับชุดเนี่ย ก็จะได้ขนาดที่กำลังสวยใช้งานนะครับใส่ออกงานหรือว่าเป็น เข็มกลัดที่เราใช้ใส่ทำงานก็ได้ กด CF กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยครับ มาต่อกันที่งานจี้เพชรนะคะประดับด้วยตุ้งติ้งมุกเซาซีชิ้นนี้เป็นงานเก่าที่น่าสะสมแล้วก็น่ามีไว้ใช้อีกชิ้นหนึ่งเลยตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองเคหน้าปาหะน้ำหนักรวม 19.16 กรัมประดับด้วยมุกเซาซีนะครับ3สีก็คือสีขาวสี ทองแล้วก็สีเทานะครับตัวมุกเซาซีขนาดเนี่ยจะอยู่ที่ 11.3 ถึง 14 มิล นอกจากนี้นะครับยังประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 1.70 กะรัตแบ่งเป็น เพชรเกสรตรงกลางเม็ดใหญ่นะครับ1เม็ด23 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรอีก19เม็ดรวม72ตังค์นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับอีก50เม็ดรวม75ตังค์หน้ากว้างของจี้ 6.7 คูณ 3.5 เซนติเมตรราคาขาย 59,500 บาทเครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับชิ้นงานสวยน่าสะสมแล้วก็อันนี้สวยจริงไม่จกตานะครับถ้าพี่ๆรักงานเก่าชอบงานวินเทจออกแนวแบบฝรั่งนิดๆนะครับแบบฝรั่งสมัยก่อนที่เขาใช้กันอะไรอย่างเงี้ยต้องจัดเลยมุก อย่างที่พี่ๆเห็นเลยครับโดยรวมมุกเนี่ยเขาก็จะมันวาวดีก็จะมีตำหนินะครับตามธรรมชาติบ้างแบบที่พี่ๆเห็นเลยที่ก้นมุกนะครับส่วนขนาดก็ขนาดกำลังสวยเวลาใส่ขึ้นมาก็เห็นชัดแบบนี้ CF มานะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆของวันนี้สวยใช่ไหมต้นว่าสวยนะถ้าชอบแล้วอย่ารีรอเลยครับ แคปนะครับรูปภาพแล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์ดีกว่าเพิ่มเพื่อนนะครับสแกน QR code ตึงตรงนี้เลย QR code นะครับสแกนได้เลยหรือว่าพิมพ์ ID Line นะครับ @boonpitak @boonpitak มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์แล้วก็วันอังคารเนี่ยขออนุญาตหยุด2วันนะครับเพราะว่าต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดแต่ เรามาพบกันอีกทีก็คือวันพุธพบกับการอัปเดตในช่วงบ่ายเช่นเดิมครับรับรองว่ามีของสวยๆมาแบบจุกๆแน่นอนสำหรับวันพุธนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งที่ CF กันเข้ามานะครับขอบพระคุณจากใจแล้วก็ต้นกับนิกเนี่ยจะพยายามหาของสวยๆราคาดีๆมาให้พี่ๆได้รับชมแล้วก็เลือกซื้อกันอีกครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย